สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตของราคา Dogecoin Dogecoin นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา หกจุดหกหก นะครับผมก็ ตามจุดต่ำสุดนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ หกจุดสี่สี่ศูนย์ นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็นี่คือ time frame ของกราฟ day นะครับกราฟ day ก็แนวรับจะอยู่ลักษณะโซนนี้นะครับภาพใหญ่ก็จะอยู่ที่ ห้า บาทนะครับผม ห้า บาท ห้า บาทตัวนี้นะครับ ประมาณ ห้า บาท ห้าบาทสอง ห้าบาทสามนะครับผมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ low ใหม่นะครับณตอนนี้นะครับผมก็หวังว่าแท่งนี้จะดึงขึ้นกลับไปได้นะครับผมแนวต้านจะอยู่โซนนี้ครับผมหกบาทเก้าสิบหกนะครับหกบาทเก้าสิบหกนะครับเดี๋ยวมาดู time frame ของ เอส สี่ นะครับ time frame ของ เอส สี่ นะครับ ดู time frame ของ เอส สี่ นิดนึงนะครับผม ว่าจะสามารถดึงขึ้นกลับได้หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะจินตนาการได้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับโซนนี้นะครับห้าบาทเจ็ดนะครับดึงขึ้นไปแบบนี้นี่โซนนี้นะครับสามารถดึงขึ้นไปแบบนี้นะครับแนวต้านจะอยู่ที่เจ็ดบาทห้านะครับถ้าทางจิตวิทยาเข้าแนวต้านอยู่ที่เจ็ดบาทนะครับเป็นเลขกลมๆนะครับนี่คือตามไส้นะครับแสดงว่า time frame อื่นดึงขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับโอเคครับผม time frame เอส หนึ่ง นะครับแท่งต่อจากนี้ไปนะครับน่าจะดึงขึ้นไปได้เจ็ดบาทห้าได้นะครับเพราะว่าเป็น time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับแท่งใหม่เกิดขึ้นก็คือแท่งสิบโมงนะครับผมสิบโมงคือแท่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะเล่นอยู่บนเหนือเส้นนี้ได้นะครับผมนี่คือ time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับแสดงว่า time frame อื่นนะครับจะชัดเจนกว่านี้นะครับ time frame ย่อยจะจะเส้นยืนบนเหนือนี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ time frame สามสิบนะครับโอเคครับสวยงามมากนะครับผมสามารถที่จะดึง rebound ขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆสามารถดึงขึ้นไปได้นะครับก็ตามคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังติดตามดูอยู่นะครับผมก็เป็น เผื่อเป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไต่อยู่ระดับนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็แนวต้านจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมลองตีเส้น trend line ดูนะครับ trend line อยู่ดูนะครับผมโอเคนะครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นขึ้นแล้วนะครับผมนะครับแนวนี้นะครับผมทะลุแล้วนะครับทะลุตรงนี้นะครับ แนวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ก็ลงนะครับถือเป็นโอกาส เข้าลงทุนนะครับไม่ใช่ให้ขายนะครับผมนี่คือแนวทางของผมนะครับเดี๋ยวนะครับ time frame สามสิบนาทีนะครับดึงขึ้นแล้วครับผมโอเคครับ หกจุดแปด แล้วนะครับ หกจุดแปด นะครับโอเคนะครับแท่งนี้นะครับสามารถยืนขึ้นไปตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ หกจุดแปด นะครับ หกจุดแปด ตอนนี้ หกจุดหกแปด นะครับผมแล้วก็มาดู time frame ของ สิบห้า นาทีนะครับก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแสดงว่าราคา bitcoin ก็น่าจะ rebound เลยนะครับนะครับผมโอเคนะครับโซนนี้นะครับแนวนี้ แนวนี้นะครับผมน่าจะขึ้นไปได้นะครับโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้น่าจะแนวต้าน หกจุดหกเก้า นะครับก็คิดว่าไม่มีปัญหาวันนี้น่าสามารถที่จะกลับไปเจ็ดบาทได้แน่นอนนะครับผมนะครับนี่คือการเดาของผมนะครับ นะครับก็ตามคลิปมาฝากสั้นๆนะครับผมนะครับราคาก็ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ราคาไปแล้วนะครับนะครับไปแล้วนะครับ ภาพใหญ่นะครับ time frame day นะครับ time frame เดือนมันไม่สามารถดูได้นะครับ แต่ผมคิดว่าให้มัน sideway อยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะครับผมยิ่ง sideway นานนะครับ เวลาจะขึ้นก็จะขึ้นนานนะครับถ้าลงก็ลงผมคิดว่าไม่เยอะแล้วนะครับถ้าลงก็ลงในเรื่องของการเก็บของของเจ้ารายใหญ่นะครับ ออกข่าวร้ายเพื่อที่จะเก็บของเพื่อให้เมาเมาที่ซื้อเพื่อเก็งกำไรแล้วตนไม่ได้แล้วขาดทุนถึงจะขายทิ้งนะครับผมก็เป็นลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ของกลไกของตลาดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูของ time frame ของ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า ก็ หกจุดหกแปด นะครับ หกจุดหกแปด นะครับ เจ็ด บาทน่าไม่มีปัญหานะครับผมขึ้นไปได้นะครับวันนี้นะครับผมขึ้นไปได้นะครับ ก็ผมเองก็ไม่ได้ทำกราฟดอทดคอยมาหลายวันแล้วนะครับ ก็คิดว่าเราลงทุนนะครับ ผมคิดว่าไม่คิดว่าเพื่อนๆที่จะสนใจนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์ไว้ในใน YouTube นะครับ แล้วก็ในเพจนะครับ วันนี้ก็เลยตามคลิปมาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เทรดแบบเก็งกำไรนะครับผมนะครับผมลงทุนนะครับ ผมลงมาก็ซื้อนักขึ้นก็ซื้อนะครับผมนี่คือแนวแนวต้านนะครับ ก็ทะลุแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะไปตรงนี้ได้นะครับ ผม เจ็ด บาทนะครับ เจ็ด บาทไปได้แน่นอนนะครับ ผมโอเค ขอบคุณมากครับผม ก็ตามคลิปมาฝากสั้นๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ